ชะตาเศรษฐีสมบัติเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ดวงแรงสุดๆในโชคชะตาบางช่วงของท่านจะมีช่วงชะตาที่ดี และช่วงชะตาที่พุ่งรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ ท่านจะมีข่าวดีในชะตาชีวิตเป็นเรื่องปกติของชาวราศีพิจิก ในช่วงชะตาตลอดชีวิตของท่านมีแต่ข่าวดี แต่เรื่องร้ายถามว่ามีไหมต้องมีแน่นอน ศัตรูของชาวราศีพิจิกคือความอิจฉาริษยา เพราะว่าชาวราศีพิจิกมีความโดดเด่น และมั่นใจตัวเองสูงเกินไป ด้วยเป็นคนที่มีความแน่วแน่ ก็จึงทำให้ตัวเองฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาแต่ลืมหลงละเมอเพ้อฝัน ลืมไปว่ายังมีคนจ้องตาคุณอยู่ คอยจัดแจงในชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็ได้ที่เป็นกัลยาณมิตร ส่งผลทรัพย์สมบัติเศรษฐีเป็นไปได้ด้วยดีไหมเป็นไปได้ด้วยยากเพราะว่าศัตรูหมู่มารเยอะ สมบัติพัสถานของท่านจะโดนหลอกล่อให้ใช้ออกไปเอ็งจงใช้เงินให้หมดเอ็งจงใช้ให้พังพินาศเอ็งจงใช้ให้ชีวิตตกต่ำ นี่คือสิ่งที่ชาวราศีพิจิกเจอ แต่ในโชคชะตา ถ้าท่านตั้งจิตตั้งใจมั่น กลับมาตั้งสติ นะครับรู้รู้รู้เห็นรู้รู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงแรงสุดๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ท่านจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านนะครับทำไม ถึงเปรียบถึง นะครับยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ว่าชะตาของท่านมันยิ่งใหญ่นั่นเอง ชะตาเศรษฐียิ่งใหญ่ถึงขนาดนั้นราศีพิจิก แต่ว่าด้วยความ ชอบอะไรสีสันชอบอะไรตื่นเต้น นะครับและดูดุดันยิ่งใหญ่เกินไปศัตรูหมู่มารก็เยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะก้าวผ่านเป็นเศรษฐีได้ มันยากเหลือเกิน โชคชะตาของท่าน พูดมากพูดเยอะจะทำให้พังพินาศพูดน้อยประสมเร็จโดนคนขัดขวาง จะเอายังไงกันแน่ จะพูดเยอะก็ไม่ได้จะพูดน้อยก็ไม่ได้ ครับให้อยู่กลางๆทำได้หรือไม่หยินหยางเกิดขึ้นในโชคชะตา ถ้าท่านจัดแจงตามแบบแผนดวงชะตาท่านจะเปิดขึ้นมาทันทีเป็นเศรษฐีเงินล้าน โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอย่างนี้ไปตลอดชีวิต ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำ ชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านให้ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเองมีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเข้าไปทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงาม เป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้าย อย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอวนะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ เงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัว การงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบ ด้านขวาสามดาบ โดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียด การแก้ปัญหา การปลดล็อก เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่านช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใส ถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหมือนกับธงที่ปักเทียนชัยนะครับ บรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุนะครับ มีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับ พลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมาย ประสบความสำเร็จ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบเร็จ อุปสรรคข้างหน้ามีขวากหนาม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จัดแจงให้ส่งผลอำนาจบารมีจะบังเกิด บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ท่านจะได้เงินทองก้อนโต ตั้งแต่ ครับ ที่ท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยน บุญกุศลมีการจัดแจง และท่านจะได้ปราบศัตรูหมู่มาร นะครับดวงชะตาของท่านอาจจะเปลี่ยนพลิกผันอย่างกระทันหันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่เข้ามา เรื่องไหนที่ไม่ตกข้องมีอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวก็ไม่ต้องยุ่งนะครับผมบอกถึงโชคชะตาของท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนนำในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องต่อสู้ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหายืนหยัดต่อสู้ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ อย่าถดถอย ความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดต่อสู้มีดปักเต็มตัวไปหมด ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามา ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรม อยากจะสร้างคุณงามความดีในช่วงในระยะในระยะเวลานี้นะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงชะตาของท่าน ผมบอกถึงโชคชะตาว่ามันกำลังจะเสริมเต็มอิ่ม บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีมาก ดวงชะตาท่านมีอำนาจบารมีวาสนา ทำสิ่งใดก็สมดังปรารถนา แต่บางคนกลับมองข้าม มองข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณงามความดี กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมี อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เหมือนกับเป็นดวงเสือใหญ่ สิงโตใหญ่ ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาแต่แน่นอนครับศัตรูหมู่มาร คนที่เจ้าเล่ห์จะคอยแหวงกัด ครับแหวงในที่นี้ก็คือว่าเขาจะไม่สนใจหน้าอิฐหน้าปูนใดๆทั้งสิ้น เขาพยายามทำในสิ่งที่เขาอยากทำจากความรู้สึกจากใจเบื้องลึก จากสันดานของเขา ยังไงก็ขุดไม่เกิดยังไงก็ไม่ต้องสนใจกับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าสิ่งนี้จะตามติดเขาไปทุกภพทุกชาติ เขาทำอะไรก็จะติดขัดติดติดขัดขัด ด้วยอำนาจบารมีวาสนาของท่านแต่ว่าท่านอาจจะถูกรบกวนกับคนเหล่านั้น เพราะเหล่านั้นอาจจะทำให้จิตใจของท่านว้าวุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเองนะเว้ย ดวงข้ามีบารมีอันยิ่งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ทำให้ดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี แต่ว่าโดนใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงใหญ่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าดวงชะตาโดนกลั่นแกล้งทำให้รู้สึกติดติดขัดขัดมันเหมือนโดนมดกัด เหมือนทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ในบางช่วงชะตา โดนเรื่อยๆมันก็เจ็บปวดรวดร้าวอาจจะเกิดโมหะความโกรธ ความโกรธนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก ทำให้ชะตาชีวิตเกิดความย่ำแย่ ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกย่ำแย่ การรู้สึกที่จะต้องประหัตประหารใครบางคน เหมือนติดคุก เหมือนติดนรก ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง